สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ทุกๆช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทั้งช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้ 26 มกราคมนะคะทุกคนเร็วมากๆเนาะจะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็จะเข้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ แต่เช้าวันนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนก่อนในทุกๆวันเหมือนเดิม มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน The Fool ใบแรกเลยคือความสุข ความตื่นเต้นเรื่องราว ความท้าทายบางอย่างที่คุณกำลังก้าวไปเจอนะคะ แล้วก็ The Fool มันสื่อในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตด้วย คุณพร้อมที่จะได้ออกไปสู่ความสำเร็จของคุณแล้ว พร้อมออกไปสู่อิสรภาพของคุณแล้วเช่นกัน พลังงานของทุกๆคน Energy ของวันนี้คือ The Fool นะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดสำหรับหลาย ๆ ท่านเลย มาดูว่าพลังงานของทุกๆคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ Five of Swords เกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คะ เหมือนกับว่า Ten of Wands ถึงเวลาแล้วอะค่ะที่คุณจะได้ชัดเจนหรือว่าตัดสินใจบางอย่างให้กับตัวเอง อะไรที่ควรจะแข็งใจนะคะ ควรจะไหนดูอีกสิ เหมือนควรที่จะ Knight of Swords ควรที่จะลงทุนกับตัวเอง ควรที่จะดึงตัวเองให้ออกมาจากสิ่งอะไรที่มันลบๆ จากสิ่งอะไรที่มันเดิมๆ และคุณก็พร้อมแล้วเหมือนกันที่คุณจะวางอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง และเดินสู่ความสำเร็จในชีวิต ความเสียใจสิ่งต่างๆนานาที่มันเกิดนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ อะไรที่มันยังเป็นลบๆ แต่คุณรู้คุณเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ วางไว้ เอาไว้ข้างหลัง ปล่อยมันไว้ข้างหลัง แล้วคุณรู้สึกว่าก็ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดสินใจ ที่คุณจะไม่ทำสิ่งที่เดิมๆอีกต่อไป คุณโฟกัสในสิ่งที่เป็นปัจจุบันในตอนนี้ โฟกัสอนาคต การวางแผนอนาคต โฟกัสอย่างหนัก โฟกัสอย่างจริงจังมากๆ คือขยันทำงานนะคะ Ten of Wands ไม่ใช่มาแค่แบบระยะเวลาแค่ปี 2 ปีแน่นอน แต่เป็นในเรื่องของสะสมความมั่งคั่งความสำเร็จมาเป็น 10 ปี หรือว่า 10 ปีที่คุณสร้าง หรืออะไรที่มันกำลังฟื้นฟูอ่ะ คุณจะต้องพยายามกับมัน สิ่งที่กำลังเริ่มต้นในชีวิตคือการพยายามที่เราจะได้เหมือนปรับเปลี่ยนกับอะไรตัวเองเสมอ มันมีการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นเสมอ และการแข่งขันกับตัวคุณเอง คุณจะต้องแข่งขันกับตัวเองว่าฉันต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอะไรเก่าๆ ก็ปล่อยวางทิ้งไปนะคะ โฟกัสสิ่งใหม่ตั้งใจให้ได้ทำให้ได้ อะไรที่ต้องทำแบบจริงจังสักที อะไรที่ต้อง ผ่อนคลาย อะไรที่ต้องเติม passion ให้กับตัวเอง วันนี้ตอนนี้คือการปลูกร่างสร้างความฝันแล้วก็พลังใจของคุณ แม้ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ลุย นี่คือสัญญาณของการที่ไม่ทำไม่ลุย ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เหนื่อย ไม่ แบบเหมือนกับว่าอดหลับอดนอน หรือว่ามีเวลาดูแลตัวเองน้อยลง คือต้องทุ่มเทมากๆ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ได้บ้านมาหลังหนึ่งนะ ราคาหลายล้านใช่ไหมคะ ได้บ้าน ได้รถ ปลดหนี้ปลดสิน ฟื้นฟูการเงินใหม่ ฟื้นฟูชีวิตใหม่ ฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ทุกอย่างเลย มันคือการลงทุน คือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้แหละการตัดสินใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่คุณด้วย วันนี้เราอาจจะได้ รู้ใจอะไรบางอย่างกับตัวเองแล้ว เพื่อที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ อยากมีความรักก็ออกตามหาความรัก อยากมีสิ่ง งานใหม่จ็อบใหม่ คุณก็ต้องทำในสิ่งสิ่งนั้น เริ่มต้นทำในสิ่งสิ่งนั้น และสิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วมากๆเลย ทำไมรู้สึกว่ากำลังมีอะไรเข้ามาหาคุณ หลายๆท่านในที่นี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือว่ากำลังได้รับข่าวดีจากคนไกล หรือว่ากำลังได้รับการติดต่อสื่อสารบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เห็น Page of Cups เกิดขึ้น เห็น Ten of Swords เกิดขึ้น แล้วก็เห็น Justice เกิดขึ้น สิ่งที่ทำเดิมๆ ใครที่ทำงานหนักอยู่ตอนนี้ ใครที่ไม่ออกกำลังกาย คุณต้องออกกำลังกายแล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว คุณจะต้องทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ มีโภชนาการเข้าร่างกาย แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ด้วยภาวะต่างๆนานามากมาย ฝุ่นเอย ความวิตกกังวล ความเครียด ภาระที่หนักอึ้ง ทำงานที่หนักที่เยอะเกินไป ต้องใส่ใจสุขภาพแล้วจริงๆนะคะ และอะไรที่รู้สึกว่าอยากที่จะฟื้นฟูอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นไอเดีย สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ ธรรมชาติจะทำให้คุณได้ฟื้นฟูในเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็การคอนเน็กกับสิ่งที่ทำให้มีความสุข บางทีเราอยู่เรื่องราวแวดล้อมอะไรที่มันรู้สึกตึงเครียดมาก เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องอยากที่จะฟื้นฟูความเป็นธรรมชาติเข้าสู่ความสุข การเป็นธรรมชาติจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ ทำให้คุณได้มีไอเดียอะไรออก ทำให้คุณได้มั่นใจตัวเองมากขึ้น มั่นใจความสามารถของตัวเอง มั่นใจความรู้ของตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ทำมากขึ้น เพราะว่าความเป็นธรรมชาติเวลาที่เราออกเราจะได้เห็นอะไรบางสิ่งอย่างที่มันแตกต่าง นำมาเป็นไอเดีย นำมาเป็นพลังใจได้ รู้สึกแบบนั้นนะบางท่านกำลังที่เหมือนกับว่า มันถึงเวลาแล้วจริงๆที่คุณจะต้องเหมือนกับ ตามล่า passion ของคุณ Queen of Wands ตามล่า passion ตามล่าความฝันของคุณ มีสิ่งที่เข้ามาท้าทายการตัดสินใจของคุณอีกแล้ว ท้าทายความคิดของคุณอีกแล้ว ท้าทายโอ้โหความสามารถของคุณอีกแล้ว อาจจะเป็นด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องการโยกย้ายอะไรบางอย่าง หรือว่าการตัดสินใจบางอย่างที่จะต้องกล้าตัดสินใจที่จะออกไป ฮิลตัวเอง มีกำลังใจให้กับตัวเอง มีพลังงานให้กับตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณหยุดนิ่งกับตัวเอง แล้วคุณกำลังมองหาสิ่งที่คุณรอคอย มีความหวังกับสิ่งนั้น มีความเชื่อกับสิ่งนั้น มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น มีภูมิต้านทาน และมีจิตใจที่มั่นคงขึ้น แม้ว่าจะต้องกำมือนะคะ สู้อยู่กับตัวเอง กำมือตัวเองด้วยความเข้มแข็ง โอบกอดตัวเอง เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวคุณเอง หาสิ่งใหม่ๆให้กับคุณ ไม่ว่าสิ่งใหม่ๆของคุณคือการเดินทาง คือการแต่งหน้าสวยๆทุกวันแบบนี้ ให้กำลังใจขอบคุณตัวคุณเองที่คุณมาได้ไกลถึงขนาดนี้แล้ว Queen of Wands คุณนี่แหละเป็นราชินีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้าแห่ง ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีความสามารถ มีความมั่นใจ มีพรสวรรค์และพรแสวงที่คุณอยากที่จะทำอะไรก็ได้ เดินตามความสุขของคุณ passion ของคุณ ด้วยไอเดียของคุณ ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณเซ็กซี่ ทุกคนเซ็กซี่ ทุกคนมีเอกลักษณ์ในตัวเองนะ ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง จงมั่นใจ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจตอนนี้ ถ้าคุณมีความกังวลความกลัวอะไรอยู่ จงมั่นใจในตัวตนคุณ ดูตัวเองที่หน้ากระจก คุณมีเอกลักษณ์ คุณมีเสน่ห์ คุณสวย สวยที่แววตา สวยที่ความเซ็กซี่รูปร่าง สวยตรงไหน เสน่ห์ตรงนั้นของคุณมี ดึงเสน่ห์ ดึงความรู้สึกของคุณขึ้นมา แล้วก็ตามหา passion ของคุณให้ได้ ตามหาความฝันของคุณให้ได้ ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ เพราะนี่คือเรื่องของอาชีพการงานการเงินความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สุขภาพ ความรักที่จะเข้ามา จงมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ อะไรที่มันหนักไปเหนื่อยไปก็ balance Two of Pentacles ปรับเปลี่ยน balance ชีวิตใหม่ หาแบ่งเวลาที่เราจะทำสิ่งนั้นนะคะ ถ้าเราอยู่กับอะไรเดิมๆ นานๆ มันเบื่อ มันเกิดการเจ็บป่วย เกิดการซึมเศร้านะคะ ออกไปหาสิ่งใหม่ สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกคือ The Fool เกิดขึ้นใบแรกคือกล้าที่จะก้าว ไปเอง สมมติว่าคุณไม่มีเพื่อนหรือว่าไม่มีใครที่จะไปด้วย กล้าที่จะไปเอง ลุยเอง เดินทางเอง plan คิด เขียน วางแผน สิ่งที่สำคัญ มันทำให้สุขภาพจิตใจของคุณ สุขภาพร่างกาย สมองของเราได้คิด ได้ทำงาน ได้วิเคราะห์ ได้มีสีสันใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องพูด นะเพราะว่ามันเกิดในเรื่องของบางอย่างที่เป็นความคิดไอเดียความ toxic เกิดขึ้น Three of Swords เกิดขึ้น Ten of Wands เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณเชื่อไหมว่าอะไรบางสิ่งที่คุณกำลังทำมันสร้างอัศวิน สร้างฮีโร่ในตัวตนของคุณ คุณเป็นฮีโร่ที่ perfect มากๆในตัวเอง คุณสามารถที่จะแต่งตัวนะคะ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ match แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ในตัวเอง แค่นั้นแหละก็ดึงดูดทั้งเวลาเราไปสัมภาษณ์งาน ดึงดูดทั้งความรักเข้ามา แล้วก็ยิ่งเป็นตัวของตัวเอง มีเอกลักษณ์มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง มันจะยิ่งทำให้คุณได้มั่นใจมากขึ้น สร้างความมั่นใจสร้าง passion อยากทำธุรกิจเราเริ่มรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองชัดเจนมากขึ้นในระดับ ของชีวิตของวัยของอายุ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดไว้ที่คุณเล็งไว้ทำให้ได้ แล้วมันจะประสบความสำเร็จ Knight of Swords ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะสื่อในเรื่องของความจริงของชีวิต ความกระจ่างของชีวิต ความรวดเร็วของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะรวดเร็ว มันจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วเวลาที่เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับชีวิตตัวเอง ความเป็นจริงของสิ่งที่ทำงานหนักทำงานเยอะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าความรักจะไม่ success ก็ตาม คือบางท่านหลาย ๆ ท่านในที่นี้ คุณอาจจะไม่สามารถโฟกัสความรักกับการงานได้ในเวลาเดียวกันนะคะ อะไรที่เป็นความรักอาจจะวางไว้ก่อน ถ้ายังไม่พร้อม ถ้าคุณโฟกัสการเงินการงานก่อน หลังจากนั้นค่อยมาโฟกัสความรัก ถ้ารู้สึกว่า flow หรือว่า success เกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้น อย่างที่ ไพ่สื่อสองเหรียญเกิดขึ้นเมื่อสักครู่คือ balance นั่นเอง คือค่อยๆ ปรับ balance ไม่ได้ control ไม่ได้ มันจะค่อยๆ ปรับ มันไม่ได้ปรับได้ทีเดียวนะคะ มันค่อยๆ ปรับ ค่อยเปลี่ยน ค่อยค่อยคิด ค่อยหาความสุข หาความสงบให้กับตัวคุณเองนั่นเอง King of Pentacles แล้วความร่ำรวยจะไปไหน ความมั่งคั่งจะไปไหน เก้าเหรียญ นี่ไงคะ ความมั่งคั่ง แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเอง flow มาก มีเสน่ห์มาก มีงาน มีเงิน มีไลฟ์สไตล์ มีวิถีชีวิต เพราะคุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความฉลาด มั่นใจในความเป็นเสน่ห์ของตัวเองนะคะ จากแบบเอ๊รู้สึกว่าเริ่มหาตัวเอง ค้นหาตัวเองได้บ่อยมากขึ้น เก่งมากขึ้น เชี่ยวชาญมากขึ้น ในการที่คุณคุยกับตัวเอง เรียนรู้กับตัวเอง สิ่งที่สำคัญมากๆ คุณอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่สามารถคุยกับตัวเองได้ เรียนรู้กับตัวเองได้ และเป็นบางสิ่งบางอย่างอาจจะยากนะสำหรับหลาย ๆ ท่าน แต่ว่าคุณสามารถเรียนรู้ตัวเอง แล้วก็คุยกับตัวเองได้ และทำให้คุณได้เก่งขึ้นพัฒนาทั้งการเงินการงาน personal ของคุณ แล้วก็ performance ของคุณมาก ๆทำให้คุณก้าวกระโดดในเรื่องของธุรกิจการงานความสำเร็จแบบ โอ้โห แบบ สบายในเรื่องของการเงินเลยนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตที่เยอะมากๆ ก็อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะต้องโฟกัสการงานการเงินนะ ความรักวางไว้ก่อน อะไรที่เป็นเรื่องราวของความเสียใจเจ็บปวดในความรักสามเศร้า หรืออะไรที่มันแบบ ไม่ดี เป็นเรื่องของความรัก ถ้าคุณอยากเจอความรักแท้ รักที่โรแมนติก มีคุณและเขา มีคำว่าครอบครัวระหว่าง เราหรือครอบครัวระหว่างเราทั้งสองคนนะคะ คุณจะต้องโฟกัสตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง ไม่ตอกย้ำคุณค่า ไม่ด้อยค่าตัวเอง เพราะว่าคุณมีค่ามากกว่านั้น ที่คุณจะได้รับความรักที่ดี สามดาบ ความเสียใจเจ็บปวด อะไรที่เป็นลบๆ toxic รักสามเศร้า ตัดจบ คุณเดินออกไปอย่างสง่างาม คุณจะได้เจอความรักที่เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณมาก คุณจะได้เจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ มีศีลที่เสมอกันกับเรา เป็นคู่รักคู่แท้สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน Ace of Cups เนื้อคู่แท้จริงๆ ที่มาเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ก้าวเข้าสู่ความงดงามในตัวตนของตัวคุณเอง ภาคภูมิใจในตัวตนของคุณเอง สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นและเป็น energy ของคุณ ด้วยในตอนนี้เวลานี้ อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นสามดาบแล้วก็ Page of Cups ไม่มีอะไรที่คุณก้าวข้ามผ่านไปได้ มั่นใจแน่นอน คุณกำลังก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้น และเมื่อคุณรู้สึกว่าสองใบนี้มันสื่อในเรื่องของการที่คุณแบบ ฮิวใจตัวเองแล้ว support ตัวเองเป็นแล้ว Page of Cups หาสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับคุณ ตามหาความสุข ไม่ว่าความสุขนั้นจะเป็นเสียงเพลง เสียงดนตรี เดินทาง การท่องเที่ยว อะไรก็ตาม ความสุข Page of Cups คือความสุข เพราะว่าคุณเจอสิ่งที่ รบกวนอยู่แล้วในทุกวันนี้ บางทีวันนี้เราอาจจะมีเรื่องรบกวนอะไรเข้ามาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเจอสิ่งนั้นแล้ว ตามหาความสุขของคุณ ตามหาคนที่คุณรัก ที่รักคุณ ที่เขารอคุณ และคุณรอเขา The Emperor ว้าว ทำไมต้องรู้สึกว่าเป็นศีลเสมอกันทุกคน ไพ่สำรับนี้ออกมาในเรื่องของ The Empress ที่วางไว้ด้านข้าง แล้วก็ The Emperor เกิดขึ้น นั่นคือความรักที่คุณจะได้เจอคือคู่ที่มีศีลเสมอกัน คู่บุญบารมีกันและกัน Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ที่มีพลังงานพิเศษระหว่างกันและกัน คุณกำลังเปลี่ยน energy ของคุณไปก้าวไปสู่จักรพรรดิ คู่ของคุณก็เป็นจักรพรรดิที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คือเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของคนทั้งคู่ เหมือนกับว่าบางอย่างในวิถีชีวิตของคุณกำลังที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ขยับเลเวลของชีวิตไปสู่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ และจะทำให้คุณได้ความสำเร็จในสิ่งนั้นมาทำให้คุณได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณสมบูรณ์แบบในแบบที่คุณเป็น คือคำว่า The Empress แล้วก็ The Emperor นั่นเองนะคะ Three of Pentacles คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ จากใครบางคน จากผู้ใหญ่ จากเพื่อน จากองค์กร หรือว่าการปรึกษาหารือการพูดคุยบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของ ทีมเวิร์กนะคะ สู่ความสำเร็จในเรื่องของการงาน การขอคำปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น และเหมือนกับว่าหลายๆท่านก็กำลังที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจนะคะ ตกลงในความสัมพันธ์ พลังงานของใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ Judgment แล้วก็ Two of Cups นั่นหมายถึงว่าคุณมีคู่ชีวิตคู่แท้ความรักรอคุณอยู่ แล้วคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น Two of Cups Queen of Wow Queen of Pentacles คุณกำลังได้รับสารจากความรักความโรแมนติกของใครบางคนที่กำลังจะกลับมา ได้เปิดใจ ได้พูดคุย ได้ตัดสินใจ คอมมิตเมนต์ การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีจากการพัฒนาการในการเติบโตระดับจิตวิญญาณของคุณ เพื่อก้าวเข้าไปสู่คนรักคู่รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณ Queen of Pentacles คุณกำลังวาดความฝันของคุณไปสู่ความร่ำรวยในชีวิตมากๆเลย ใจเย็นๆช้าๆ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณวาดไว้ อะไรที่คุณวาดไว้ อะไรที่คุณขอไว้ Six of Wands ความสำเร็จหน้าที่การงานตำแหน่งการเติบโต ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขมั่งคั่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ตำแหน่งหน้าที่การงาน The Wheel of Fortune โชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ นี่คือ Two of Pentacles ขึ้นอีกครั้ง Balance The Devil ความเสน่หา ใครบางคนกำลังเสน่หาคุณตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจนะ Knight of Cups เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาวนเวียนกับคุณ คนใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคนนั้นคือใช่หรือไม่ใช่ ดูไปก่อนนะ ใจเย็นกันไปก่อนนะคะ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง แล้วก็เชื่อว่านี่คือความสำเร็จในหน้าที่การงานความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆกับสิ่งที่คุณจะได้รับต่อไปนี้ จงเชื่อในตัวตนของคุณ เดินออกจากอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ เพื่อที่จะได้เสาะแสวงหาความสำเร็จในชีวิตที่ดีกว่า เพราะว่าคุณมีคุณค่ามากเกินกว่าที่จะอยู่กับอะไรเดิมๆที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความราวของความเจ็บปวด หรือว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากไปอยู่ตรงนั้น เราอยากทำสิ่งนี้ จงเป็นแบบนั้น Great Good Fortune ว้าว ทุกคน คุณกำลังได้รับข่าวดีโชคดีของชีวิตมากๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือสัญญาณของความโชคดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร คุณกำลังได้รับความโชคดี Marriage ค่ะ เฉลิมฉลอง commitment การแต่งงาน คุณรู้ไหม คือมันรู้สึก ตื่นเต้นน่ะกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก แล้วก็ในความสำเร็จในชีวิต เหมือนกับว่าทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างค่ะ สะท้อนให้คุณเห็นว่า คุณรู้ไหมว่า ว้าว Goldfish ปลาทอง ทุกคน Spiritual Growth คุณจิตวิญญาณของคุณเติบโตมากๆเลย เพราะว่าขึ้น Queen of Pentacles The Wheel of Fortune เกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ ความ abundance จิตวิญญาณของคุณเติบโต ไปอีก step หนึ่งจริงๆ พอจิตวิญญาณของคุณเติบโตไปอีก step หนึ่ง การเงินคุณจะเริ่ม flow ขึ้น การงานเริ่มอุดมสมบูรณ์ เริ่มเกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดความมั่งคั่ง เกิดความรักที่โรแมนติกเกิดขึ้น ดึงดูดอะไรบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเข้ามาในชีวิตของคุณ ว้าว รู้สึกแบบนั้นเลย เต่า <laughs> slowly but surely นะคะ ช้าๆ แต่ชัวร์ใจเย็นๆนะ เพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ของ Earth Sign ราชินีเหรียญ ผู้มั่งคั่ง ผู้มีเสน่ห์ ผู้ที่ take time ไปอย่างช้าๆ แต่มั่งคั่งมากๆเลย สวยงามมากๆค่ะ จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโต ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอคำตอบค่ะ ว้าว ออกมา2ใบเลย Big Happy Change Compromise Recovery นะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นความสุขครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏคุณกำลังได้ฟื้นฟูความสำเร็จในชีวิตค่ะบอกเลย ฟื้นฟูการเงินการงานความรัก สิ่งที่คุณไม่เคยได้เจอ สิ่งที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ